สารมรณะเป็นเรื่องราวของชายที่มีเวทมนต์ แต่เขากลับใช้วิชาเหล่านี้ในการทำร้ายใครก็ตามที่ทำให้เขาไม่พอใจ จุดจบของเขาจะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังค่ะ มิสเตอร์ดันนิง เลขานุการพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในลอนดอน ปฏิเสธรับหนังสือเวทมนต์ของมิสเตอร์คาสเวลเข้าห้องสมุดของพิพิธภัณฑ์ ในห้องสมุดมิสเตอร์ดันนิงถูกชายแปลกหน้าชนทำให้เอกสารที่เขาถืออยู่หล่นลงพื้น ชายแปลกหน้าได้ช่วยเขาเก็บเอกสารแล้วรีบไป มิสเตอร์ดันนิงสังเกตเห็นมีเอกสารเกินมาหนึ่งแผ่น มีอักษรสีน้ำเงินแปลกๆ มิสเตอร์ดันนิงรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวทันที ขณะนั้นเองเฮนรี่แฮริงตันเพื่อนของมิสเตอร์ดันนิงเห็นเหตุการณ์ได้เล่าเรื่องราวของชายที่ชื่อคาสเวล คาสเวลเป็นคนชั่วร้าย เขาเลี้ยงปีศาจมีขน ซึ่งจะฆ่าคนที่คาสเวลไม่ชอบให้ตายแบบแปลกๆ เมื่อดันนิ่งจะเข้าห้องนอน เขาได้ยินเสียงเบาๆ เหมือนมีอะไรกำลังขึ้นบันไดมายังห้องของเขา เขาเปิดประตู ทันใดนั้นมีลมพัดเข้ามา และเหมือนมีสัตว์ขนผ่านขาของเขา มิสเตอร์ดันนี่ต้องการจุดเทียนดูจึงควานหาไม้ขีดใต้หมอน ขณะควานหาไม้ขีด เขารู้สึกได้ว่ามีปากเล็กๆที่มีฟันแหลมคมจะกัดเขา มิสเตอร์ดันนิงตกใจรีบดึงมือออกและวิ่งหนีออกจากห้อง มิสเตอร์ดันนิงได้พูดคุยกับเฮนรี่ ซึ่งเฮนรี่ได้เล่าฟังว่าจอห์นน้องชายของเขาก่อนเสียชีวิต ก็ได้รับเอกสารตัวอักษรสีน้ำเงิน ก่อนตายจอห์นเล่าให้เขาฟังว่ามีอะไรบางอย่างสะกดรอยตามเขาตลอด จอห์นเคยเขียนเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ของหนังสือที่คาสเวลเขียนลงในหนังสือพิมพ์ว่าเป็นเรื่องเหลวไหล คาสเวลโกรธมาก ต่อมาจอห์นก็ได้รับกระดาษแผ่นหนึ่ง จอห์นเอากระดาษแผ่นนั้นส่องไฟเพื่ออ่าน แต่ทันใดนั้นประตูบ้านเปิดออก มีลมพัดเข้ามาในห้อง พัดกระดาษแผ่นดังกล่าวปลิวเข้าไปในกองไฟไหม้หมด มิสเตอร์ดันนิงตกใจเพราะเขาก็รู้สึกมีลมอุ่นๆพัดเข้ามาในห้องเช่นกัน จอห์นเล่าว่าเขามักฝันร้าย ในหนังสือคาสเวลจะบอกวิธีการฆ่าศัตรู คือพ่อมดจะยื่นกระดาษให้ศัตรู แล้วสิ่งชั่วร้ายจะติดตามฆ่าคนนั้น นอกจากนั้นในหนังสือยังบอกวิธีการพ้นคำสาปโดยจะต้องเอาแผ่นกระดาษคำสาปคืนพ่อมด แต่จอห์นไม่สามารถส่งกระดาษคืนได้เพราะกระดาษได้ไหม้ไฟไปแล้ว มิสเตอร์ดันนิงเหลือเวลาไม่นาน ดังนั้น มิสเตอร์ ดันนิงจึงได้จ้างนักสืบติดตามคาสเวล เพราะคาสเวลจะไม่ค่อยออกจากที่พักและไม่ยอมรับแขก วันหนึ่ง นักสืบได้แจ้งให้มิสเตอร์ดันนิงทราบว่าคาสเวลจะออกจากบ้านไปฝรั่งเศสโดยทางเรือและรถไฟ ดังนั้นมิสเตอร์ดันนิงจึงต้องการหาทางนำเอกสารกลับคืนไปยังคาสเวล โดยเฮนรี่จะช่วยมิสเตอร์ดันนิง มิสเตอร์ดันนิงจึงต้องแปลงตัวโดยการใส่เคราปลอม เพื่อไม่ให้คาสเวลจำได้ เมื่อคาสเวลขึ้นมาบนรถไฟ เขานั่งใกล้กับเฮนรี่และมิสเตอร์ดันนิง สักพักคาสเวลได้ลุกไปสูบบุหรี่โดยเอาเสื้อโค้ทวางไว้บนที่นั่ง ดันนิงจะหยิบเสื้อโค้ทแต่คาสเวลหันหลังกลับและเห็น เขา เริ่มระวังตัว หลายนาทีผ่านไปรถไฟใกล้ถึงสถานีที่คาสเวลจะลงไปต่อเรือโดยสาร มิสเตอร์ดันนิงยังหาทางคืนกระดาษไม่ได้ พนักงานตรวจตั๋วมาที่คาสเวล คาสเวลหยิบกระเป๋าธนบัตรเอาตั๋วให้เจ้าหน้าที่ตรวจ โดยคาสเวลได้วางกระเป๋าธนบัตรบนเสื้อโค้ท เฮนรี่เห็นโอกาสเขารีบลุกขึ้นและชนเสื้อโค้ทและกระเป๋าธนบัตรของคาสเวลหล่นลงพื้น เฮนรี่หยิบเสื้อโค้ทของคาสเวลและส่งคืนให้ ขณะเดียวกันเขาได้เตะกระเป๋าธนบัตรไปยังมิสเตอร์ดันนิง เฮนรี่ส่งเสื้อโค้ทคืนคาสเวล แต่คาสเวลไม่ยอมรับเสื้อโค้ท เขามองเฮนรี่ด้วยความเกลียดชัง ดันนิงรีบหยิบ กระเป๋าธนบัตรจากพื้น ขณะที่คาสเวลมองดูเฮนรี่วางเสื้อโค้ทไว้ข้างๆตัวเขา เฮนรี่หันไปทางเจ้าพนักงานและส่งตั๋วให้ตรวจ เมื่อเจ้าพนักงานจากไป คาสเวลลุกขึ้นไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะลงสถานีที่จะถึง มิสเตอร์ดันนิงได้จังหวะรีบเอาแผ่นกระดาษเสียบเข้าไปในกระเป๋าธนบัตรของคาสเวล คาสเวลรับกระเป๋ามาพร้อมกล่าวขอบคุณแบบเย็นชา ขณะที่คาสเวลลงจากรถไฟ มิสเตอร์ดันนิงและเฮนรี่ได้ยินเด็กหิ้วกระเป๋าพูดว่า ผมเสียใจคุณนำสัตว์เลี้ยงลงเรือไม่ได้ แต่ดูเหมือนคาสเวลจะไม่ได้ยิน2 วันต่อมา มิสเตอร์ดันนิงเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ว่า เกิดอุบัติเหตุใหญ่ที่เซนต์ลูฟรานซ์เชิร์ชมีชาวอังกฤษพลัดตกลงจากหอคอยโบสถ์เสียชีวิตทันที ผู้เสียชีวิตชื่อคาสเวล ถ้าท่านชอบนิยายแนวลึกลับโปรดติดตามช่องจินดาสตอรี่ และกดหัวใจคอมเมนต์และแชร์เป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ